ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้ก็นี่ครับ วันนี้ออกมาดูต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนผมปลูกไว้เนาะประมาณ15วันแล้วครับ ก็ ปรากฏว่านี่ครับ ตอนเอามาปลูกต้นมันหงอยๆเนาะนะครับผ่านตอนปลูกมันสดดีอยู่ แต่ว่าผ่านไปประมาณ3วัน มันเหี่ยวนะครับมันเหี่ยวแล้วคราวนี้ รดน้ำใส่ มันไอ้นี่ครับมันฟื้นขึ้นมาเนาะ มันฟื้นขึ้นมาแล้วก็แตกยอดนะครับ ตอนแรกยอดไม่ออกนะครับนี่ เห็นไหมครับ แต่มันออกเนาะมันไม่ได้ออกต่อในไอ้ใบเก่านะครับมันออกข้างๆนะครับนี่เห็นไหมมันจะออกข้างๆนะมันจะออกใบใหม่ข้างๆเนาะนี่มันจะแตกยอดใหม่ออกข้างๆนะครับ นี่ เริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับตอนแรกไม่มีนะ นี่ครับตอนแรกไม่มีเริ่มออกข้างๆนะ จะแตกยอดใหม่ออกนะครับ แล้วก็ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ รากออกด้วย นี่รากปลายรากเก่ามันต่อจากรากเก่ามาเลยนะครับ ตัวนี้คือรากใหม่นะครับตัวนี้ก็กำลังออกมาผมไม่กล้าคุยไปทางนู้นเนาะเดี๋ยวโดน รากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูต้นอื่นด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกบต้นนี้ก่อนนะครับกบ แต่ข้อเสียเนาะข้อเสียคือไอ้ โคกนี่ โคกไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมปั้นโคกขึ้นมาแล้วก็ปลูกเลยนะครับ แล้วเวลาฝนตกเมื่อคืนฝนตกแรงเลยนะครับแบบท่วมเลย นี่ครับท่วมมันตรงนี้เห็นไหมกันน้ำเห็นไหมครับ กันน้ำนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันลงแล้วนะครับ ดูยอดครับยอดที่มันเดินครับ ครับฝั่งนี้ก็ประมาณ เดี๋ยวให้ดูมันครับ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยมันงามมากนะครับขนาดปลูกด้วยเง่ามันนะครับแต่ปลูกช้าเนาะปลูกช้านะครับ ปลูกทีหลังเขาเลยนะครับแต่ว่า งามนะครับต้นเท่า นิ้วมือเลยนี่มีแต่ต้นทุเรียนนะครับเห็นไหมนี่ ตัวนั้นประมาณ4ต้นเนาะจากตรงนั้น นี่ครับ ก็ ยอดเดินเห็นไหมครับยอดเดินแล้วนะครับ ก็ดีใจไปกว่านี้ก็เขา ที่สาเหตุที่ผมดีใจที่ทุเรียนมันแตกยอดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เดี๋ยวเดินไปพูดไป เขาบอกว่า พื้นที่ แถวนี้มีคนมาปลูกเยอะแล้วนะครับมันไม่เป็นนะ บางคนเขามาเขาก็บอกว่าโอ้ ข่อยเอามาปลูกแล้วมันตายเพิ่นว่า เดี๋ยวเจ้ามาปลูกถ้าเบิ่งโลดเดี๋ยวก็ตายเพิ่นว่านะครับข่อยเอามาปลูกก่อนเจ้าอีกตายยังตายหมดยังบ่ยั่งนะเพิ่นว่า ขนาดต้นใหญ่กว่านี้อีกยังบ่ยั่งเพิ่นว่า แต่ว่า นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมจะปลูกเป็นไหมแต่ว่าเห็นไหมครับมันแตกยอดแล้วนี่ มันแตกยอดแล้วแต่มันไม่ออกตรงนี้นะ คือตอนแรกตรงนี้ไม่มีนะครับมันมีแต่ตรงนี้ แต่พอมาปลูกปุ๊บผมนึกว่ามันจะเดินที่ยอดนี้นะครับแต่ความจริงไม่ใช่ มันมาเดินใหม่นะครับมันออกใหม่นะครับก็แสดงว่ายอดตรงนี้น่าจะหายไปเนาะ นี่เห็นไหมนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ตอนแรกมาจะเป็นแบบนี้ แต่พอมันออกมันไม่ออกตรงนี้นะ มันจะมาออกแถวนี้นะครับ <laughs> เท่าที่ผมดูมาหลายต้นเนาะ ตัวนี้ผมก็ซื้อมา50 บาทนะครับ เดี๋ยวดูรากแอบดูรากต้นนี้นะครับเดี๋ยวพี่ผมมาเห็นโดนด่า แอบมาคุย ไอ้เงาทุเรียนนะครับ โอ้นี่ไงครับเห็นไหม รากเป็นขาวๆเลย นะมีแต่รากนะครับนะ นี่เห็นไหมครับ นี่มีแต่รากเลยนะครับนี่มีแต่รากมันออกมาแล้วเนาะ โอเคครับดีใจมาก ที่ทุเรียน แอบออกรากเพราะว่า แต่ยังดีไปอย่างคือฝนตกแรงเมื่อคืนเพราะว่า ผมอยากให้ตกแรงๆเลยนะครับเพราะว่าจะให้ ไอ้โคกมันแน่นนะ เพราะว่าถ้ารากทุเรียนออกไปเยอะแล้วฝนมาตกแรงโคกมันยุบลงนี่ รากขาดเนาะ พอรากขาดปุ๊บทำให้ ดีไม่ดีตายนะครับดีไม่ดีทุเรียนตายเลย ก็โคกที่ปลูกไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูต้นอื่นมั่งตัวนี้ผมซื้อมาต้น60 บาทเองนะครับนี่ ผมไม่ได้ซื้อต้นใหญ่นะผมซื้อต้นเล็กนะครับแต่หน้าทางผมเอาต้นใหญ่มาทดลอง เห็นไหมครับนี่ ผมคิดว่ายอดไม่ได้เดินข้างบนแน่ผมคิดว่ามันจะมาออกใหม่ดิมันเริ่มมาแตกข้างล่างเนาะแตกตาข้างๆเห็นไหม นะครับมันมาแตกตาข้างๆนะครับนี่ แต่ข้างบนน่าจะนิ่งนะครับแต่มาออกข้างๆก็แปลกดีเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อย ตอนมาปลูกได้ประมาณ2 วัน 3 วันนี่ผมท้อเลยนะครับผมคิดว่าไม่เหลือตายหมดแน่ เพราะว่ามันเหี่ยวนะครับเหี่ยวลง ครับนี่เห็นไหม ยอดนี้น่าจะหยุดนะแต่มันมาเดินยอดใหม่เห็นไหมครับนี่มาเดินยอดใหม่ มันมาออกในก้านใบเนาะ ครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ขอคุยแล้วกันเนาะไม่กล้าคุยนะครับเดี๋ยวมันจะ ไอเดสสมอลเล่ <laughs> เดี๋ยวมันสิตายครับบ่กล้าครับ ก็เขาเจ้ามาเบิ่งหลายคนแฮงครับ เขาเจ้ามาเบิ่งว่า มันสิเป็นบ่นะครับมันสิเป็นบ่ก็เลย จนผมแบบว่าโอ้ท้อเลยนะครับเห็นเขาเจ้าเว้าก็ท้อเลย ว่าพื้นที่แถวนี้ปลูกมันสิตายเพิ่นว่านะครับ แต่ว่าผมก็เลยลองเอา เสี่ยงเลย นี่ต้นนี้ผมคุยเบิ่งแล้วมื้อเช้าออกห่างมาทุกต้นนะครับ นี่ผมคุยมา3ต้นเลยเห็นบ่ นี่ต้นนี้ก็ออกนะครับออกแล้วข้างล่างก็มีเห็นบ่ครับนะหากขาวๆนะแม่นหมดเลยมีแต่หากทุเรียนนะครับ กบนะครับกบดีกว่า เห็นบ่ แตกยอดแล้วครับ เว้าลาวแน่เว้า กลางแน่เด้อครับเพราะว่า ไอ้ เพื่อ ฟังหูเรื่องกันทั้งสองภาคเนาะ นะครับ นี่ครับ ก็วิธีปลูกผมนะเดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอาดินมาใส่อีกอยู่มันยุบลงเนาะไอ้โคกตัวนี้มันยุบลงนะครับ แต่ผมอยากให้มันยุบก่อนที่รากทุเรียนจะออกเนาะ ถ้ารากทุเรียนออกแล้วมายุบนี่ รากขาดดีไม่ดีตายนะครับ ก็วิธีปลูกผมก็คือตัดรากขดนะครับตัดรากขดแล้วก็กบแค่เสมอนะกบดินแค่เสมอเบ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับแค่นั้นเองนะครับก็ เรียบร้อย ก็อยู่มาได้15วันแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เขาบอกนะบางคนที่เขาปลูกมาก่อนแล้วเขาบอกนะครับผมไปถาม เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนั้น ทดลองมาปลูกดูสัก 4-5 ต้นก่อนนะครับ แล้วดูนะว่า ไอ้ มันจะผ่านไปสัก15วันมันจะรอดไหมถ้าผ่านไป15วันมันยังอยู่นะครับ ก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นดินไม่เค็มนะดินไม่เค็มดินปลูกได้นะครับสามารถปลูกได้เลยนะครับทำต่อได้เลยเขาบอก ผมก็รอดูมานะว่า แต่บางคนเขามาบอกว่าอย่าว่าแต่15วันเลย แค่ อาทิตย์เดียวก็ให้มันถึงเถอะเขาบอกนะครับแค่อาทิตย์เดียวก็ให้มันฮอดเถาะเพิ่นว่านะครับ ผู้ลางคนเพิ่นยางมาเห็นเพิ่นก็บอกโอ้ยบ่รอดดอกเพิ่นว่า ข่อยมาปลูกก็แล้วเพิ่นว่าข่อยมาปลูกก็แล้วมันตายเพิ่นว่า มันตายเอามาปลูก2เทื่อก็ตาย2เทื่อก็ ข่อยบ่ปลูกเลยเพิ่นว่าข่อยหลังจากนั้นข่อยบ่ปลูกจักเทื่อเลยเจ้ามาปลูกนี่ถ้าเบิ่งเพิ่นว่า มันสิพออาทิตย์นึงบ่เดี๋ยวก็ตายเพิ่นว่านะครับ ผมก็เลย เริ่มใจไม่ดีแล้วนะครับ ก็ซื้อมาหลายต้นด้วย30กว่าต้นนู่นนะครับถ้าตายหมดนี่ก็โอ้ แย่อยู่นะครับก็หมดเงินไป 4,000 นะครับ 4,000 ประมาณ 4,000 เนาะเพราะว่าตัวนี้ต้น60บาทแต่ฝั่งนู้นมันต้น200นะแล้วก็ต้นไร หลายต้นเนาะต้นเงาะด้วยนะครับต้นเงาะ4ต้นนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนอีก30กว่าต้นเนาะ นะครับแต่มันยังอยู่เลยนะครับนี่ ดูใบครับใบแข็งนี่ใบแข็งตัวนี้ต้น60บาทอีกร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับมันก็คนละสไตล์กันเลยนะแต่เขาบอกว่าเป็นหมอนทองเหมือนกันแต่ว่ามันคนละแบบการเพาะ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ดินที่เพาะก็ คล้ายคลึงกันอยู่แต่ว่าต่างกันอยู่หน่อยนึงนะครับตัวนี้อีกร้านหนึ่งนะครับ ตอนแรกเพี้ยลงนะพี่ผมเอายาฉีดมาฉีดนะครับมันก็หยุดนะครับ หยุดไปเลยนะ ไม่มีเลยไม่มีเพี้ยเลยคราวนี้นะครับตอนแรกใบมันเริ่มกูดลงกูดลงเรื่อยๆนะครับ นี่ครับตัวนี้อีกร้านหนึ่งนะไอ้ร้านนี้จะต้นไม่ใหญ่นะต้นเล็กๆแต่ว่าราคาเดียวกันละ60 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้นจะไม่ใหญ่มากนะ ต้นเล็กๆแต่ว่าใบไม่ค่อยสวยเหมือน ไอ้ตัวแรกๆที่ผมถ่ายเนาะ ครับตัวนั้นจะใบสวยใบแข็งต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ไม่ค่อยเป็นโรคนะตัวนั้นแต่ว่านานๆไปก็เดี๋ยวคอยดูแต่ว่ามันก็รอดเหมือนกันนะ นี่รอดเหมือนกันรอดทุกต้นเหมือนกัน นี่ครับตัวนี้ก็ต้นเล็กเหมือนกันต้น60ก็ยังรอดนะครับรอดยอดเริ่มเดินแล้วนะ นี่ยอดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นใหญ่ว่าจะสู้ต้นเล็กได้ไหมนะครับ ระหว่างต้นใหญ่กับต้นเล็กนี่ตัวไหนจะดีกว่ากันเนาะ นี่ยอดก็ มันจะมาขึ้นข้างๆเนาะนี่มันจะขึ้นข้างๆนะครับแต่ยอดผมนะว่าน่าจะหยุดนะ นี่มันเริ่มจะขึ้นแล้วนี่15 วันนะครับพวกนี้ เดี๋ยวมาดูต้น200มั่งนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ ต้น200รู้สึกว่ายอดยังไม่ค่อยเดิน เท่าต้นเล็กเนาะ ทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะครับนี่แต่ว่า ใบเก่าจะใหญ่ขึ้นนะใหญ่เร็วมากนี่ตอนแรกใบพวกนี้มันเล็กๆนะ แต่มันโตขึ้นโตขึ้นเร็วแต่ว่ายอดยังไม่เดินเนาะ สาเหตุผมคิดว่าสาเหตุที่ยอดยังไม่เดินใบพวกนี้ยังไม่แก่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่แต่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะต้องรอให้ใบพวกนี้แก่ก่อนมันน่าจะเดินยอดใหม่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ต้นใหญ่ ต้น200นะ โอ้ดีใจมากเลยครับที่ต้นทุเรียนผมยอดเดินแล้วก็รากเดินนะ นี่ครับตัวนี้เริ่มออก นี่ครับตัวนี้เริ่มออกแล้ว นี่ตัวนี้เริ่มออกแล้ว นะครับตัวนี้เริ่มออกแล้วเพราะว่า ตอนแรกมันไม่มีเนาะ ตอนแรกไม่มีแต่ว่าตอนนี้มี นี่ตอนแรกตรงนี้ไม่มีนะมันมีแต่ข้างบนนะครับตรงนี้ไม่มีแต่ตรงนี้มันมีแล้วนะครับมันน่าจะเริ่มออกแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าต้นเล็กมันไปกว่าเนาะ ผมรู้สึกว่าต้นเล็กจะดีกว่า นี่ครับ อ่ะโอเคครับก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิปเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายรถไถเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะถ่ายอะไรเนาะเกี่ยวกับรถ นะครับสิ่งประดิษฐ์ผมก็ช่วงนี้ผมไม่มีงบเลยเนาะ ไม่มีงบเพราะว่า ผมหมดเงินไปเยอะมากนะครับเพราะว่าพ่อผมป่วยเนาะป่วยหมดเงินไป 40,000 50,000 เลยนะครับก็ไม่เหลือเลยนะครับผมก็ไม่ได้คนรวยอะไรด้วยนะครับ ก็หาเช้ากินค่ำเนาะ ครับรับจ้างเขากินเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีงบจะมาทำ ไอ้งบจะมาทำคลิปเนาะ ครับในการซื้อนั่นซื้อนี่นะทำคลิปไม่ใช่ว่าไม่มีต้นทุนนะครับ ก็ต้อง มีต้นทุนนะครับ ในการมาถ่ายเนาะต้องซื้อ ไอ้นั่นซื้อไอ้นี่อุปกรณ์จุกจิกเนาะมาทำ ครับเพื่อที่จะให้มันแปลกใหม่ไปเรื่อยนะครับ นี่ครับก็ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิป วันนี้พามาดูต้นทุเรียนเนาะ นี่ตอนแรกมาเป็นก้านธูปเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันแตกยอดหมดเลย ตัวนี้เป็นชะนีนะครับ ต้นเดียวเนาะผมว่ามาลองปลูกไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่าชะนีออกยอดหมดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ยอดเริ่มเดินแล้วนะครับรากมันก็น่าจะเดินเดือนหนึ่งขึ้นไปเดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยนะ การปลูกผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับ นี่ยกโคกให้มันพ้นน้ำนะ แถวนี้มันเป็นนานะครับ เป็นนาแต่ว่านาน้ำไม่อยู่นะครับ นี่นะครับอ่ะขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ